มาพี่น้อง มื้อนี้สุดทองดีได้ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่บ้านต้มไก่บ้าน นี่ ต้มไก่ใส่มะขามเปียก อืม มาเฮ็ดแจ่วก่อนพี่น้อง น้ำจิ้มแจ่วเราก็น้ำจิ้มจิ้มแจ่วมะขามเปียกคือกันพี่น้องนี่ จิ้มแจ่วธรรมดา ต้นหอมใส่ไป นี่พี่น้อง สุกแล้วบ่นี่ ใกล้แล้วพี่น้อง ต้องเอาให้มันเปื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาพี่น้อง คือสิสุกเลยล่ะบัดนี้ ปิดแก๊สเลย อื้อหือหอม ต้มไก่ใส่มะขามเปียก เตรียมซดร้อนๆพี่น้องโอ้ยอายขึ้น เรียบร้อยพี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาต้นหอมใส่พี่น้อง นี่ มาแซ่บๆกับสุดทองดีเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่ใส่มะขามเปียก